พูดคุยกันนะคะกับคุณวรุตรุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ของ YLG Bullion and Futures ค่ะคุณวรุตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณโสภาครับ
ค่ะในที่สุดก็อนุมัติจัดตั้งนะคะหลังจากที่ยื้อกันไปยื้อกันมาอยู่หลายวันอยู่และแน่นอนว่าเป็นปัจจัยบวกกับราคาทองคำอย่างที่คุณวรุตบอกนะคะทะยานขึ้นมาแล้วก็ผ่านต้องบอกว่าผ่านแนวต้านที่เราบอกไว้จริงๆแนวต้านถี่แต่ผ่านไปได้ทุกระดับเลยแล้วก็ที่สำคัญนะวินาทีนี้ยืนเหนือ 1,818 เหรียญได้ด้วยต้องกลับมาเป็นแนวรับไหมคะตัวเลขนี้
<laughs> ครับ เรายังมองว่าราคาเนี่ยยังมีโอกาสขยับขึ้นได้ต่อนะครับแต่ว่าถ้าจะไล่ซื้อแถวๆ1818เลยเนี่ยจะดูมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงไปนิดนึงครับเรายังแนะนำว่ารอราคาย่อหรืออ่อนตัวลงมาบ้างนะครับก็น่าจะอยู่ใกล้ๆกับบริเวณ 1,810 เหรียญถึง 1,804 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับถ้าราคายังทรงตัวหรือยืนเหนือระดับดังกล่าวได้เราก็ยังแนะนำเป็นลักษณะของการเข้าซื้อเพื่อหวังทำกำไรจากการขยับหรือการปรับตัวขึ้นซึ่งเป้าหมายการทำกำไรของราคาทองคำสำหรับรอบนี้ประเมินไว้บริเวณ 1,831 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับราคาหลังจาก มีการ sideway หรือแกว่งตัวในระดับสูงมาสักระยะหนึ่งนะครับประมาณ2อาทิตย์ได้ แล้วก็เมื่อวานนี้ครับมีการทะลุระดับสูงสุดของปีบริเวณ 1,818 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในรอบเกือบ9ปีนะครับเมื่อวานมี high ใหม่ไปแล้วรอบนึงวันนี้ก็ราคายังคงทรงตัวแล้วก็เคลื่อนไหวในระดับสูงครับ ขึ้นไปทำ high ใหม่บริเวณ 1,823 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับปัจจุบันก็อยู่ 1,822 เหรียญก็ทำให้สัญญาณหรือทิศทางของตัวราคาทองคำมีทิศทางเป็นบวกมากยิ่งขึ้นในระยะสั้นครับจากระยะสั้นเนี่ยมีลักษณะของแกว่งตัวรูปแบบ sideway พอมี high ใหม่ก็ทำให้ทิศทางหรือโมเมนตัมเนี่ยมีทิศทางเป็น sideway up หรือทิศทางขาขึ้นในระยะสั้น อย่างไรก็ตามครับถ้าดูจากรูปแบบในการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำเรายังพบว่าหลายครั้งเลยพอราคามี new high หรือมีการทำระดับสูงสุดครั้งใหม่ก็จะมักมีแรงขายทำกำไรสลับออกมานะครับแต่หากแรงขายไม่มากหรือว่าการย่อตัวลงมาของราคาทองคำไม่เยอะก็ยังทำให้ทิศทางหรือโมเมนตัมเป็นขาขึ้นดังนั้นเนี่ยเราจึงแนะนำว่าก็อาจจะใช้วิธีการเดิมครับก็คือรอราคาย่อลงมาบ้างแล้วก็เข้าซื้อแล้วก็ทยอยแบ่งขายบางส่วนเมื่อราคาขยับหรือปรับตัวขึ้นไม่ผ่านแนวต้านนะครับน่าจะเป็นกลยุทธ์ที่ปลอดภัยมากกว่า ทั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าสถานการณ์เกี่ยวกับ การที่ สหภาพยุโรปมีการอนุมัติวงเงินฟื้นฟูเศรษฐกิจขนาดใหญ่ประมาณ 7.5 แสนล้านยูโรนะครับเพื่อช่วยประเทศสมาชิกที่กำลังประสบปัญหากับ ผลกระทบทางเศรษฐกิจเกี่ยวกับการระบาดของไวรัสโควิด -19 พอมีเม็ดเงินขนาดใหญ่ไหลกลับเข้ามาสู่ระบบเศรษฐกิจก็เลยทำให้นักลงทุนเชื่อมั่นต่อทิศทางเศรษฐกิจในฝั่งยูโรโซนมากยิ่งขึ้นนะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้ยูโรยังมีทิศทางแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องพอยูโรแข็งค่าก็ไปกดดอลลาร์สหรัฐให้มีทิศทางอ่อนค่าลงก็เลยกลับมาเป็นปัจจัยที่สนับสนุนให้ทองคำขยับและปรับตัวขึ้นได้นะครับนอกจากนี้สถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนก็ยังมีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับหลังจากสหรัฐขึ้นบัญชีดำบริษัทจีนอีก 11 แห่งหลังจากมีการละเมิด สิทธิมนุษยชนชาวอุยกูร์รวมทั้งทางฝั่งจีนเองก็บังคับให้เจ้าหน้าที่ไต้หวันและฮ่องกงลงนามรับหลักการจีนเดียวเพื่อแลกกับการต่อวีซ่านะครับสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยแสดงให้เห็นถึงว่าความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับจีนความขัดแย้งในทะเลจีนใต้ยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่เพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะเศรษฐกิจโลกหลังจากเศรษฐกิจโลกยังคงเผชิญกับการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 อยู่ครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ใครที่ปิด position ทำกำไรที่แนวต้าน 1,818 ณ วินาทีนี้ยังอาจจะต้องมือว่างอยู่นะคะ
ใช่ครับเราจริงๆถึงแม้ว่าเรายังมีมุมมองเหมือนเดิมนะครับก็คือทิศทางหรือโมเมนตัมเชิงบวกแต่เรายังมองว่าการที่ราคาอยู่ในระดับสูงสุดในรอบเกือบ9ปีนะครับยังทำให้ มีความเสี่ยงในลักษณะของการไล่ซื้อแล้วก็ประเมินจากแนวต้านบริเวณ 1,831 ก็มีแกปหรือกรอบแนวต้านจากระดับ 1,822 23 เนี่ยไม่ได้ไกลมากนักนะครับเหลือไม่กี่เหรียญเท่านั้นเองดังนั้นเนี่ยการที่จะไล่ซื้อก็ยังถือว่ายังคงมีความเสี่ยงอยู่แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย เรายังแนะนำว่ากลยุทธ์ก็คือการเข้าซื้อเมื่อราคาย่อตัวหรือปรับฐานลงแล้วก็ stop loss หรือตัดขาดทุนหากราคาเกิดหลุดในส่วนของระดับแนวรับลงมาหรือมีการปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงแรงๆนะครับครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่า ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ข่าวบวกที่จะกลับเข้ามาสนับสนุนทองคำอย่างเดียวนะครับประเด็นความคืบหน้าเกี่ยวกับการพัฒนาวัคซีนไวรัสโควิด -19 ซึ่งเริ่มมีการส่งสัญญาณเกี่ยวกับความคืบหน้าต่อพัฒนาการดังกล่าวที่มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมากระตุ้นการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงแล้วก็ยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมากดดันในส่วนของตัวราคาทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยแต่ณปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าถึงแม้ว่าจะมีการส่งสัญญาณหรือแสดงท่าทีนะครับต่อการพัฒนาการของการตอบสนองของกลุ่มตัวอย่างที่มีการทดลองกับมนุษย์ในการสร้างแอนติบอดีนะครับแต่หลายฝ่ายยังคงรู้ดีว่าในส่วนของการทดลอง วัคซีนเนี่ยจะมีทั้งหมดด้วยกัน 4 ระยะหรือ 4 เฟสนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย โดยบริษัทส่วนใหญ่จะอยู่ในขั้นเฟส 2 กับเฟส 3 เฟสที่ 4 เนี่ยคาดการณ์ว่าจะมีการทดลองแล้วก็ทราบผลหรือทราบความคืบหน้าเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยน่าจะเร็วสุดก็น่าจะคือเดือนกันยายนนะครับ ซึ่งก็คือเดือน 9 ณ ปัจจุบันเนี่ยก็คือประมาณเดือนปลายเดือน 7 ก็น่าจะมีระยะเวลาหรือแกปหรือกรอบอีกประมาณ 1 เดือนนะครับ ที่จะเห็นผลเกี่ยวกับการทดลองในส่วนของวัคซีนที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ดังนั้นเนี่ยประเด็นในส่วนของการทดลองวัคซีนที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็ทางการของอังกฤษเริ่มมีการสั่งหรือมีการมัดจำเพื่อจองในส่วนของวัคซีนต้านไวรัสโควิด -19 เอาไว้บ้างแล้ว ก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่กลับมากดดันทองคำแต่เนื่องจากยังไม่ได้มีความชัดเจนหรือชี้ชัดหรือระบุเอาไว้ว่ามีการใช้งานได้จริงนะครับ ทองคำก็เลยยังคงพยายามทรงตัวแล้วก็ยังคงขยับขึ้นอยู่ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยต้องระมัดระวังในส่วนของข่าวดังกล่าวเหมือนกัน เพราะว่าหากมีความชัดเจนหรือว่ามีการออกมายืนยันต่อผลการสร้างแอนติบอดีหรือ การสร้างในส่วนของสารที่สามารถฆ่าในส่วนของไวรัสโควิด -19 ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ประเด็นดังกล่าวก็ อาจจะทำให้นักลงทุนเชื่อมั่นต่อทิศทางภาวะเศรษฐกิจโลกในระยะถัดไปเพิ่มมากขึ้น ก็อาจจะมีแรงขายกลับเข้ามายังตัวตลาดทองคำในระดับสูงได้เช่นกันครับ
ค่ะนี่เป็นภาพรวมในส่วนของทองคำนะคะ มาดูกันที่ Set 50 Future กันบ้าง ต้องบอกว่าวันนี้นอกจากวัคซีนถึงแม้วัคซีนจะไม่ค่อยทำอะไรกับทองคำแต่วัคซีนมีปัจจัยบวกกับหุ้นนะคะ แล้วก็บวกกับเรื่องของ EU ด้วยทำให้ภาพโดยรวมของสถานการณ์การลงทุนในตลาดหุ้นกลับมาดูดีอีกรอบนึงแล้วนะคะ
SET 50 Index Futures นะครับ ถือว่าตอบสนอง ต่อข่าวความหวังเกี่ยวกับตัววัคซีนค่อนข้างมากครับ ประกอบกับภาวะเศรษฐกิจในฝั่งยูโรโซน ที่มีเม็ดเงินกลับเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ก็ยังถือว่าเป็นปัจจัยเป็นภาพรวมตัวหนึ่งครับ ที่จะกลับเข้ามาสร้างความเชื่อมั่นต่อการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจ นอกจากนี้นะครับ วันนี้เองจะมีการ คุยกันระหว่างพรรคเดโมแครตแล้วก็ตัวแทนของทำเนียบขาว เพื่อหารือเกี่ยวกับร่างกฎหมายเยียวยาเศรษฐกิจ ในคืนนี้ตามเวลาสหรัฐนะครับ ประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็ถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับ ที่อาจจะกลับเข้าไปกระตุ้นหรือหนุนการลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐให้มีทิศทาง ค่อนข้างสดใส หรือหากมีประเด็นหรือมีความชัดเจนจากปัจจัยดังกล่าวเนี่ยก็อาจจะทำให้ทิศทางการลงทุนของตลาดหุ้นสหรัฐมีการ rebound หรือมีการดีดตัวขึ้นได้ต่อนะครับ แนวโน้มดังกล่าวเนี่ยก็ทำให้ทิศทางตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชีย รวมทั้งทิศทาง SET 50 Index Future ของบ้านเรา มีการขยับและก็มีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างดีทีเดียวครับ ทั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าตัวซีรีส์ U นะครับ S50 U20 ถ้าดูจาก gap หรือกรอบที่เราตีเอาไว้เป็นทิศทางของการเคลื่อนไหวในรูปแบบของ Sideway Up เราพบว่ายังคง มีการปิดกรอบหรือปิด channel ด้านบนนะครับบริเวณ 900 จุด ดังนั้นเนี่ยในภาคบ่ายอาจจับตาดูว่า ดัชนีจะสามารถยืนหรือผ่านในส่วนของระดับดังกล่าวได้ไหม ถ้าสามารถผ่านได้สามารถถือ long position ต่อได้นะครับ แต่ถ้า ไม่ผ่านเนี่ยอาจจะทยอยปิดสถานะทำกำไรบางส่วน เพื่อเป็นการลดความเสี่ยง เพราะหากดูจากกราฟแท่งเทียนราย 60 นาที เราพบว่าระดับในส่วนของโซนแนวต้าน ในส่วนของโซนระดับ 900 จุดเนี่ยระดับของตัว S50 U20 ก็ทดสอบระดับดังกล่าวเนี่ยด้วยกัน 3 แท่งหรือประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ ถ้าไม่มีแรงซื้อหรือดันผ่านระดับดังกล่าวจริงๆ อาจจะมีแรงขายทำกำไรสลับออกมาบ้าง แต่ทั้งนี้เนี่ยด้วยภาพรวมหรือโมเมนตัม ของทิศทาง SET 50 Future ในบ้านเรานะครับ ก็ยังมองว่าหากย่อตัวหรือปรับฐานลงมาไม่เยอะ ก็ยังน่าเข้าซื้อเพื่อหวังทำกำไรจากการขยับหรือการปรับตัวขึ้นต่อ โดยมองว่าแรงขายดังกล่าวเป็นลักษณะของการขายทำกำไรในช่วงสั้น ทั้งนี้ก็ประเมินในส่วนของแนวรับไว้ที่ระดับ 887 ถึง 878 จุด ถ้าดัชนีปรับฐานหรืออ่อนตัวลงมาไม่หลุดระดับดังกล่าว เราก็ยังแนะนำเป็นลักษณะของการเข้าซื้อเพื่อลงทุนระยะสั้นจากการ rebound หรือการดีดตัวขึ้นได้ของดัชนีในระยะนี้ครับ
ค่ะได้ค่ะคุณวรุณนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอันนี้